ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นการไลฟ์สดนะคะ จากร้านสุวรรณค้าไม้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเข้ามาชมนะคะ เป็นบ้านนะคะ ทรงปั้นหยาค่ะ แต่ว่าเราทาสีเป็นสีคล้ายๆ กับว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ ชอบนะคะ เป็นเหมือนสีขาวนะคะ แล้วก็ใส่กระจกลายดอกพิกุลนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ หลังนี้นะคะก็เลยเราต้องรีบไลฟ์สดนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถอดแล้วก็ไปส่งที่ อัมพวานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันทางด้านในนะคะ ข้างนอกตรงนี้นะคะจะเป็น ศาลาค่ะ ศาลาทางด้านซ้ายมือนะคะ หลังนี้จะเป็นทาด้วยสีขาวสีควันบุหรี่ค่ะ ขอโทษทีนะคะ ทางด้านนอกนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ บันไดนะคะ บันไดจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ บันไดหลังนี้5ขั้นนะคะ อันนี้คือบริเวณศาลาค่ะ ศาลาจะขนาด2 คูณ 2 เมตรนะคะ นี่คือด้านข้างนะคะ ที่เรายืนตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของระเบียง แล้วก็ เราจะพาเข้าไปทางด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนห้องโถงค่ะ นี่คือด้านในนะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ ตัดสีด้วยสีขาวนะคะ ขนาดห้องตรงนี้นะคะ จะขนาด3 คูณ 3ค่ะ ส่วนกระจกนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นกระจกสีเขียวค่ะ ข้างล่างจะเป็นสีน้ำผึ้งนะคะ ออกเหลืองๆ แล้วก็ตรงกลางค่ะ จะเป็นสีชาค่ะ นี่คือด้านข้างนะคะ อันนี้คือพื้นนะคะ อันนี้คือ1ห้องนะคะสำหรับ ห้องโถงนะคะ อันนี้คือจะพื้นด้านนอก แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือจะเป็นทางด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นประตูสไลด์ค่ะ อันนี้คือเป็นประตูสไลด์นะคะ เหมือนกันค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีชา ส่วนทางด้านบนนะคะ ด้านบนจะเป็นสีเขียว ข้างล่างจะเป็นสีขาวลายดอกพิกุลนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในทางด้านในนะคะ อันนี้คือทางด้านใน อันนี้คือจะเป็นฝ้าหลุมนะคะ ข้างใน นี่จะเป็นพื้นค่ะ ขนาดห้องนี้คือขนาด 3x6 นะคะ ก็จะมีประตูออกไปทางด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมี2ประตูค่ะ อีก1ประตูนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เราทำประตูไว้เพื่อออก ต่อไปเนี่ยนะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ เพราะว่าหลังนี้เรามีห้องน้ำไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ เราจะเป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้ลูกค้าค่ะ ไปใส่สุขภัณฑ์แล้วก็ปูกระเบื้องเองนะคะ หลังนี้จะเป็นการทาสีน้ำมันทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีช่องระบายอากาศทางด้านหลังนะคะ ทั้งหมด3ช่อง ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ เปิดได้ ประตูก็จะมีเกล็ดนะคะ เอาไว้ระบายอากาศ อันนี้สำหรับประตูห้องน้ำนะคะ สรุปหลังนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ ขนาด 3x6 นะคะ ที่เรายืนตรงนี้คือจะเป็นห้องนอนนะคะ 1 ห้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องโถงนะคะ 3x3 1 ห้อง แล้วก็ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นระเบียงค่ะ 3x3 เช่นกันนะคะ แล้วก็ศาลาตรงนี้นะคะ ขนาด 2 เมตรคูณ2 เมตรค่ะ ตรงนี้คือด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม รอบบ้านนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ พอดีต้องรีบไลฟ์นิดนึงค่ะ พอดีว่าเราพรุ่งนี้เราจะถอดส่งที่อัมพวานะคะ ถ้ามีลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ โทรมาสอบถามได้นะคะ หรือว่าใกล้ๆอัมพวานะคะ ก็เข้าไปชมได้ค่ะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ สังเกตว่าฝ้าหลุมนะคะ เจ้าของบ้านต้องการตัดเป็น2สีนะคะ จะมีสีขาวที่ตัดกัน แล้วก็จะมีสีควันบุหรี่นะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้คือด้านข้าง ด้านข้างนะคะ เดี๋ยว หลังนี้ยังไม่จบนะคะ เราจะมีลายฉลุด้วยรอบบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวเราขอส่งแล้วก็เก็บงานอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์นะคะ ในหน้า Facebook อีกทีนึงค่ะ อันนี้คือด้านข้างทั้งหมดนะคะ ต่อตรงมาตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ขนาด 2 เมตรนะคะ คูณ 3 เมตรนะคะ ด้านหลังค่ะ อันนี้คือด้านข้างนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะกลางค่ะ โต๊ะกลางเราก็ แถมให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราติดลายฉลุแล้วนะคะ จะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะ เดี๋ยว จริงๆเรามี อีกหลายหลังนะคะ อีกประมาณ10กว่าหลังที่เราไม่ค่อยได้ลงเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่า หลังไหนเสร็จแล้วนะคะ ทาสีแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังนึงคือหลังใหญ่มากนะคะ อันนี้ส่งจังหวัด สกลนครค่ะ ตอนนี้เราก็เร่งทำกันอยู่นะคะ อันนี้เป็นงานดิบ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูอีกทีนึงนะคะ หลังนู้นนะคะ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะ ก็3หลังนั้นก็เป็นของทางร้านเราเหมือนกันนะคะ อันนี้คือ หน้าร้านเรา ค่ะ ลองให้ดูคร่าวๆหลังนี้ก่อนนะคะ หลังนี้จะเป็นแบบว่าทรงแนวยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะขึ้นหน้าเพจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ